คาร์ซีทหรือที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กจำเป็นแค่ไหน เด็กต้องอายุเท่าไหร่ จึงควรเริ่มใช้ ต่อไปนี้คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้คาร์ซีทสำหรับเด็ก ข้อแรกเข้าใจผิดว่านั่งตักแล้วปลอดภัย
พ่อแม่ที่คิดว่าอุ้มลูกเอาไว้ในมือได้ เวลารถเปลี่ยนจากความเร็ว 80-90 มาเป็นศูนย์ภายในเวลาไม่ถึง 1 วินาทีด้วยซ้ำเนี่ยแรงกอดของคุณเอาลูกไม่อยู่ ทุกอย่างจะหลุดจากมือคุณไป
ข้อ 2 เข้าใจผิดว่าคาร์ซีทใช้กับเด็กโต
คาร์ซีทต้องใช้ตั้งแต่แรกเกิด ไม่มีผู้โดยสารคนใดที่อยู่ในรถยนต์แล้วจะปลอดภัยได้ ถ้าไม่ใช้ระบบยึดเหนี่ยว
ข้อ 3 เข้าใจผิดว่ารถครอบครัวเด็กนั่งแล้วจะปลอดภัย
การโฆษณาว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆต้องขึ้นป้ายว่าเด็กต่ำกว่า 9 ปีห้ามใช้จนกว่าจะไปซื้อตัวยึดเหนี่ยวอีกตัวหนึ่งเข้ามาเสริมเท่านั้นเอง
อาจารย์ยังย้ำเตือนเรื่องที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก
ต้องเริ่มต้นจากความตระหนักของผู้ปกครองก่อนในการใช้ยานยนต์ที่มีการเคลื่อนตัวด้วยพลังงานที่สูงและก็มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและการตาย